สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกัน คลิปนี้ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตกำเนิดของสมาชิก ท่านผู้ชมที่เกิดราศีพฤษภครับ หรือราศีพฤษภาคมครับ ดวงชะตาชีวิตท่านในช่วงตั้งแต่ วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 มกราคม 2565 จะเป็นเช่นไรผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ดวงดาวที่โคจรส่งผล สัมพันธ์กับลัคนาเกิดของท่านในรอบเดือนมกราคมจะได้รู้ ดวงชะตาชีวิตในรอบเดือนมกราคมจะดีหรือ ไม่ดีนะครับจะร้ายหรือว่าจะ การประกอบอาชีพทำธุรกิจหน้าที่การงาน สิ่งใดจะมีความประสบความโชคดี หรือไม่หรือโชคลาภลอยในช่วงเดือนมกราคมจะดีหรือไม่ครับ สุขภาพจะเป็นอย่างไรผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ดวงดาวที่ โคจรสถิตให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินใช้ชีวิตในรอบเดือนมกราคมครับ ท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีพฤษภครับในรอบเดือนมกราคม ดวงดาวที่โคจรส่งผลสัมพันธ์กับลัคนาเกิดของท่านในราศีพฤษภครับราศีพฤษภาคมครับดาวที่ยังโคจรสถิตอยู่นะครับ ที่โคจรสถิตอยู่คือดาวราหูครับดาวราหูจะสถิตเคลื่อนย้ายก็ ช่วงเดือนนะครับช่วงเดือน หลังจากเดือนเมษายนเป็นต้นไปดาวราหูจะโคจรเคลื่อนย้ายครับมาดูก่อนนะครับย้ายวันที่เท่าไหร่ครับ ดาวราหูนะครับ ดาวราหูหลังจากที่สถิตมาทับลัคนาเกิด ท่านที่เกิดราศีพฤษภอยู่ในช่วง1ปี นะครับปีเศษมาครับจะโคจรเคลื่อนย้าย จากราศีพฤษภเข้าราศีเมษในวันที่30มีนาคมครับ วันที่30มีนาคมจะโคจรเคลื่อนย้ายออกจาก ลัคนาเกิดของท่านครับถ้าดาวราหูโคจรเคลื่อนย้ายจะทำให้ ท่านที่เกิดราศีพฤษภก็จะมีความราบรื่นนะครับในช่วงนี้ครับส่วนดาวเกตครับ ดาวเกตที่โคจรมาสัมพันธ์ทับลัคนาเกิดของท่านในช่วงนี้ครับจะโคจรย้าย ในวันที่20 กุมภาพันธ์ครับก็จะย้ายไปในราศีเมษเช่นเดียวครับนี่คือดวงดาวนะครับเพราะคนที่ดาวราหูโคจรสถิตทับลัคนาเกิด ย่อมมีอุปสรรคเกิดขึ้นกับดวงชะตาชีวิตของท่านครับทำการสิ่งใดไม่ประสบความสำเร็จความโชคดีครับ โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนครับเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองนะครับมีปัญหาต้องคดีความก็ต้องระวังครับ ก่อนที่ดาวราหูจะย้ายนะครับจะทำให้ท่านเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองจะถูกคนคิดร้ายทรยศหักหลังคิดต้มคิดโกงนะครับการลงทุนสิ่งใดก็จะขาดทุนนะครับ การทุนล่มจมไม่ประสบความสำเร็จความโชคดีครับถ้าดาวราหูย้ายเมื่อไหร่ครับหลังจากวันที่30มีนาคมเป็นต้นไปดวงชะตาชีวิตท่านที่เกิดราศีพฤษภก็จะพบแสงสว่างขึ้นมาทันทีครับนี่คือ คนที่เกิดราศีพฤษภในรอบเดือนมกราคมครับหลังจากที่เดือนดวงชะตาชีวิตท่านดาวราหูโคจรทับลัคนาเกิดปีเศษมาทำให้ชีวิตความเป็นอยู่รุ่มรุ่มดอนอุปสรรคติดขัด มากพอสมควรครับการเงินการทองสภาพคล่องไม่ค่อยดีนะครับนี่คือดาวราหูอิทธิพลของดาวราหูครับส่วนเรื่องของการเงินการทองครับการเงินการทองนะครับกระดุมพระนะครับกระดุมพระการเงินนะครับท่านที่เกิดราศีพฤษภครับดาวกระดุมพระคือดาวการเงินดาวจันทร์โคจรทับลัคนาเกิดในช่วงวันที่ผมวิเคราะห์คือวันที่16นะครับจนถึงสิ้นเดือนครับการเงินการทองสภาพคล่องก็ถือว่ายังไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรครับ ยังมีอุปสรรคติดขัดอยู่นะครับการเงินนะครับส่วนเรื่องของ เรือนปัตตนิ ชีวิตครอบครัวความรักคู่ครองครับดาวเจ้าเรือนปัตตนิคือดาวอังคารครับ ดาวอังคารโคจรมาเป็น ตกอยู่ในเรือนมรณะครับช่วงนี้ครับชีวิตความรักไม่ราบรื่นไม่ happy ไม่สมหวังครับเพราะว่าดาวศุกร์ชีวิตครอบครัวชีวิตคู่จริงๆครับดาวศุกร์ความรักจริงดาวศุกร์กับดาวเสาร์เกาะกลุ่มกันอยู่นะครับเกาะกลุ่มอยู่ในเรือนสุภาครับทำให้ชีวิตความรักแตกแยกแม้เรื่องการเงินการทองสภาพคล่องก็ไม่ค่อยดีครับช่วงนี้นะครับเหน็ดเหนื่อยมากพอสมควรครับเข้าปี 2565 พอดาวอิทธิพลของดาวราหูจะโคจรเคลื่อนย้ายก็อดทนอีกนิดนึงครับหลังจากวันที่30มีนาคมเป็นต้นไปท่านที่เกิดราศีพฤษภก็จะพบแสงสว่างขึ้นมากับชีวิตของท่านทันทีนะครับเพราะดวงดาวชะตาชีวิตนี้เป็นปกคลุมมันมานานพอสมควรครับทำการสิ่งใดก็มีอุปสรรค ลุ่มรุ่มดอนพอสมควรครับไม่ค่อยราบรื่นไม่ค่อยสุขไม่ค่อยสมหวังครับถ้าชีวิตครอบครัวก็เช่นเดียวครับความรักไม่ค่อยราบรื่นไม่ค่อย happy ครับในช่วงมกราคมครับดาวคู่ครองตกมรณะครับเมื่อดาวคู่ครองตกมรณะก็ทำให้ ดวงชะตาท่านมีปัญหาชีวิตครอบครัวชีวิตคู่มากพอสมควรครับว่าดาวเสาร์กับดาวศุกร์เกาะกลุ่มอยู่ชีวิตแตกแยกหย่าร้างหรือว่าพลัดพรากแตกต่างกันไปอาจจะชั่วครู่ชั่วคราวชั่วขณะเท่านั้นนะครับถึงอิทธิพลของดาวราหูเกาะกลุ่มกันอยู่นี้ถ้าท่านที่มีคู่ขึ้นมาซ้อนครับซ้อนขึ้นมาในรอบตั้ง1ปีย้อนหลังมาเลยครับมีคู่เข้ามาซ้อนทำให้ชีวิตครอบครัวตั้งเดิมแตกแยกกันไปครับควรระมัดระวังครับ ท่านที่เกิดราศีพฤษภนะครับส่วนเรื่องของอาชีพนะครับปัตตนิวรณสุภกรรมอาชีพธุรกิจหน้าที่การงานทำการสิ่งใดครับก็ยังดีครับเรื่องของกรรมอุตสาหะไม่เสียครับอุตสาหะวิริยะไม่เสียดาวพฤหัสเกาะคุมอยู่ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน อาชีพอยู่นะครับส่วนเรื่องของลาภะโชคลาภเช่นเดียวครับผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคให้ลาภให้หน้าที่การงานทำดีครับถือว่าช่วงนี้ดาวผู้ใหญ่ไม่เสียครับดาวผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เคารพนับถือนะครับก็ไม่เสียถือว่าทำให้ท่านยังมีที่พึ่งที่หวังอยู่นะครับสำหรับท่านที่เกิดราศี พฤษภนะครับในรอบเดือนมกราคมครับมาดูทักษะวันเกิดประกอบครับไล่ตั้งแต่วัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ราศี พฤษภครับสมาชิกท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ราศีสถิตอยู่ในราศีพฤษภครับในรอบเดือนมกราคมครับอาทิตย์เป็นบริวารครับ อาทิตย์เป็นบริวารบริวารโคจรสถิตอยู่เรือนของสุภะอาทิตย์ไม่เสียครับบริวารไม่เสียทำให้ไม่ต้องเสียทรัพย์เสียข้าวเสียของเสียเงินเสียทองครับ ไม่เสียนะครับไม่สูญเสียไม่มีเกณฑ์สูญเสียครับวันอายุสุขภาพดีครับสุขภาพถือว่ายังดีครับ สุขภาพอายุเดชส่วนดาวเดชครับดาวเดชนี่ดาวอังคารคือเดชเดชตกมรณะ เมื่อเดชตกมรณะไม่สู้จะดีครับจะถูกตำหนิติติงถูกกล่าว อยู่ตลอดนะครับเพราะว่า ดวงชะตาชีวิตไม่ค่อยดีครับจะถูกคนตำหนิติติงอยู่ตลอดเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ดาวเดชเสียพลังอำนาจไม่ดีทำการสิ่งใดไม่ประสบความสำเร็จครับดาวเดชเสียครับ วันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับสีเช่นเดียวครับดาวศุกร์ดาวพุธดาวสีเช่นเดียวครับเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองเยอะครับการเงินการทองสภาพคล่องไม่เพียงพอนะครับในรอบเดือนมกราคมนะครับ วันอายุเดชสีมูละดาวมูละครับไม่มีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางครับสงบนิ่งอยู่ที่ครับวัน อายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานก็ยังมั่นคงดีครับหน้าที่การงานครับอุตสาหะมนตรีครับดาวราหูคือดาวมนตรีครับก็ยังพอมีคู่อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อกูลครับส่วนดาวกาลิกนีครับ มนตรีนะครับกาลีส่วนดาวศุกร์เป็นดาวกาลิกนีชีวิตครอบครัวชีวิตความรักแตกแยกแยกร่างเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองใช้จ่ายเงินทองมากนั่นเองครับ ในรอบเดือน มกราคมครับนี่คือท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันต่อไปครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันจันทร์ครับจันทร์เป็นบริวารครับบริวารในวันที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์บริวารตกกลุ่มทรัพย์ มีโชคลาภบ้างเล็กน้อยครับจันทร์เป็นบริวารครับได้ข้าวได้ของครับวันอายุสุขภาพ ไม่ดีครับสุขภาพครับอังคารคือดาวอายุตกมรณะครับอายุตกมรณะปัญหาเรื่องสุขภาพใหญ่นะครับในรอบนี้ควรระมัดระวังครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ราศีพฤษภนะครับราศีพฤษภระวังปัญหาเรื่องสุขภาพของตัวท่านเองในรอบเดือน มกราคมครับทำให้สุขภาพมีปัญหาครับตกมรณะดาวอายุตกมรณะ สังขารเสื่อมนะครับถือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยนะครับในรอบเดือนมกราคมนะครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชเช่นเดียวครับดาวเดชเช่นเดียวกันดาวพุธคือดาวเดชเดชเสียเมื่อเดชเสียเจรจาพาทีสิ่งใดนะครับไม่ ค่อยเป็นที่ชื่นชมไม่ประสบความสำเร็จนะครับการเจรจาพาทีคิดการทำสิ่งใดเกิดฝืดครับติดขัดพอสมควรในรอบเดือนมกราคมนะครับ วันอายุเดชศรีมูละดาวเสาร์คือดาวมูละ ไม่มีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางครับสงบนิ่งครับมูละอุตสาหะในที่การงานมั่นคงดีครับราชดาวอุตสาหะดีครับอุตสาหะมนตรีครับมนตรีนะครับดาวมนตรีวันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะ วันจันทร์ครับวันอายุนะครับวันอายุเดช อังคารคือเดชดาวสีครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ บริวารเป็นบริวารไม่เสียครับไม่เสียทรัพย์เสียเงินเสียทองครับอายุสุขภาพมีปัญหาครับอายุสุขภาพมีปัญหา เดชเสียนะครับทำการสิ่งใดไม่ประสบความสำเร็จพลังอำนาจไม่ดีครับสีเสาคือสีตกเดินสุภะครับดาวเสาร์ยังเดินดีครับ วันอายุเดชสีมูละเกณฑ์พฤหัสคือดาวมูละไม่มีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางครับอุตสาหะในที่การงานก็ถือว่ายังดีครับอุตสาหะครับส่วนอุตสาหะมนตรีครับดาวศุกร์คือดาวมนตรีตกเรือนสุภะยังมีผู้หลักประดำผู้หลักผู้ใหญ่ทำความจนช่วยเหลือเกื้อกูลครับส่วนดาวกาลีเกณีครับดาวกาลีอังคารอาทิตย์เป็นดาวกาลีตกเรือนสุภะครับตกเรือนสุภะเมื่อกาลีตกเรือนสุภะก็มีปัญหาเรื่องที่การที่อยู่ที่อาศัยอาจจะอยู่ไม่ค่อยสงบสุขเท่าที่ควรนะครับนี่คือท่านที่เกิด ในวันจันทร์ครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันอังคารราศีพฤษภครับอังคารเป็นบริวารครับบริวารโคจรสถิตโคจรอยู่ในเรือนของมรณะครับ เมื่ออังคารเป็นบริวารตกเรือนของมรณะทำให้เสียทรัพย์เสียเงินเสียทองหรือมีเกณฑ์ซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องทุ่นแรงในต่างๆนะครับในรอบเดือนมกราคมครับบริวารอายุสุขภาพเช่นเดียวครับสุขภาพมีปัญหาครับเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยครับท่านที่เกิดในวันอังคารครับ บริวารอายุเดชส่วนดาวเดชเสาคือเดชไม่เสียครับดาวสีพฤหัสคือสีส่งเสริมความสำเร็จความโชคดีในที่การงานครับมีโชคลาภในที่การงานครับวัน อายุเดชสีมูละดาวมูละไม่มีเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่ที่แสบอุตสาหะ ดาวอุตสาหะเดินทางดีครับดาวศุกร์ดาวอุตสาหะดีไม่มีปัญหากับอุตสาหะมนตรีอาทิตย์เป็นดาวมนตรีนะครับดาวมนตรีนะครับตกเรือนสุภะมีผู้หลักผู้ใหญ่ทำขั้นจนช่วยเหลือเกื้อกูลครับส่วนดาวกาลีจันทร์เป็นกาลีตกขุมทรัพย์เสียตกขุมทรัพย์ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับกาลีตกขุมทรัพย์ขัดโชคขัดลาภหรือว่าเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองนั่นเองครับในรอบเดือนมกราคมนะครับวันต่อไปครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวัน พุธกลางวันครับ วันพุธกลางวันนะครับพุธเป็นบริวารครับบริวารโคจรสถิตตกเรือนมรณะครับบริวารเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองเสียข้าวเสียของครับไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับในรอบเดือนมกราคมครับบริวารอายุสุขภาพแข็งแรงดีครับมีปัญหาเรื่องอายุครับ วานอายุเดชส่วนดาวเดชเช่นเดียวครับเดชพระหัสคือเดชตกเรือนลาตกเรือนสาจะตกเรือนของกรรมะครับได้รับการแต่งตั้งหน้าที่การงานดีขึ้นครับในรอบเดือนมกราคมครับ วานอายุเดชสีส่วนดาวสีครับราหูคือดาวสีส่งเสริมความเจริญความโชคดีครับส่วน บริวารนะครับอายุเดชสีมูละดาวมูละไม่มีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางครับสงบนิ่งอยู่ที่นะครับอุตสาหะ อาทิตย์เป็นดาวอุตสาหะเดินดีครับดาวอุตสาหะดีไม่มีปัญหาครับอุตสาหะมนตรีอาจารย์เป็นดาวมนตรีตกขุมทรัพย์ถือว่าโชคดีครับมีผู้หลักดีช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับส่วนดาวกาลกินีไม่ส่งผลนะครับอังคารคือดาวกาลีตกมรณะไม่ส่งผลกับดวงชะตาชีวิตท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งครับที่มีความโชคดีนะครับในรอบเดือนมกราคมครับ วันต่อไปครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันเสาร์ราศีพฤษภครับเสาร์เป็นบริวารครับเสาร์เป็นบริวารโคจรสถิตเรือนสุภะเป็นดาวเกษตรเรือนสุภะถือว่าช่วงนี้มีความสุขมีความ happy ดีพอสมควรครับบริวารไม่เสียครับมีเกียรติได้ข้าวได้ของครับในรอบนี้ครับวันอายุสุขภาพแข็งแรงดีครับปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียนครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชเช่นเดียวครับราหูคือเดชทับลัคนาเกิด โชคราหูคือเดชทับลัคนาเกิดมีโชคเป็นลาภนะครับในดาวเดชเดินดีรับแต่งตั้งในตำแหน่งหน้าที่การงานดีขึ้นนะครับในรอบเดือนมกราคมครับวัน บริวารอายุเดชศรีนะครับบริวาร อายุนะครับบริวารอายุนะครับบริวารอายุ บริวารอายุ เดชศรีมูละ อุตสาหมนตรีนะครับอุตสาหมนตรี นะครับมาดูกันต่อครับ มาดูท่านที่เกิดในวันอังคารหน่อยครับวันอายุนะครับเดช ดาวเดชดีครับสีเดือนนี้ครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวมูละไม่มีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางครับสงบนิ่งอยู่ครับอุตสาหะหน้าที่การงานก็ถือว่ายังมั่นคงดีครับอุตสาหะมนตรี อาทิตย์เป็นดาวมนตรีครับจะมีผู้ทำความจนช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับในรอบเดือนมกราคมครับส่วนดาวกาลกินีครับจันทร์เป็นกาลีตกคุมทรัพย์ในวันที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์ครับเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองครับไม่สู้จะดีครับนี่คือท่านที่เกิด ในวันอังคารครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพุธกลางวันครับพุธเป็นบริวารตองครับพุธเป็นบริวารตกมรณะนะครับเสียทรัพย์เสียข้าวเสียของเสียเงินเสียทองครับในรอบเดือนมกราคมครับวันอายุสุขภาพแข็งแรงดีไม่มีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนนะครับวันอายุเดชสนดาวเดชพฤหัสคือเดชตกกรรมะพฤหัสคือเดชตกกรรมะโชคดีเรื่องตำแหน่งที่การงานดีครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีราหูคือดาวสีครับสีทับลัคนาเกิดโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นจะมีโชคมีลาภลอยนะครับมีโชคลาภลอยในช่วงเดือนมกราคมนะครับวันอายุเดชสีมูละ วันอายุเดชสีมูละสุขคือดาวมูละนะครับไม่มีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางนะครับอุตสาหะในที่การงาน มั่นคงดีครับอาทิตย์เป็นดาวอุตสาหะนะครับดีครับอุตสาหะมนตรีจันทร์เป็นดาวมนตรีมีผู้ทำความจนช่วยเหลือเกื้อกูลดีครับส่วนดาวกาลกินีอังคารเป็นกาลีตกมรณะไม่ส่งผลกระดวงชะตาจึงของท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันครับถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งครับที่มีความโชคดีครับในรอบเดือนมกราคมครับวันต่อไปครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันเสาร์ครับเสาร์เป็นบริวารครับเสาร์เป็นบริวารวานโคจรสถิตอยู่ในตำแหน่งของราศีมังกรเป็นดาวเกษตรตกเรือนสุภะบริวารเดินดีครับ บริวารให้คุณให้โชคให้ลาภดีครับในรอบเดือนมกราคมครับบริวารอายุสุขภาพแข็งแรงดีครับไม่มีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชราหูคือดาวเดชทำการสิ่งใดก็โชคดีอยู่เรื่อยนะครับในรอบเดือนมกราคมครับวันอายุเดชสีดาวสีคือสุขคือสีนะครับสีคือเรื่องของการเงินการทองสภาพคล่องนะครับดาวสีใช้จ่ายเงินทองมากนะครับได้มากจ่ายมากได้มากใช้มากครับในรอบเดือนมกราคมครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวมูละเช่นเดียวครับดาวมูละไม่มีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางไปไหนครับสงบนิ่งอยู่ที่ครับอุตสาหะในที่การงานมั่นคงดีครับอุตสาหะมนตรีอังคารเป็นดาวมนตรีครับดาวมนตรีช่วงนี้ต้องพึ่งพาอาศัยตนเองมากกว่านะครับจะประสบความสำเร็จนะครับพึ่งพาอาศัยตัวเองมากกว่านะครับส่วนดาวกาลินีพุธคือดาว บริวารนะครับบริวารอายุเดชศรีมุละอุตสาหมนตรีกาลีนะดาวกาลิกินีอังคารคือดาวกาลีไม่วัน ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับวันอายุนะครับวันอายุเดช ศรีมูละอุตสาหมนตรีกาลีพุธคือดาวมนตรีครับท่านที่เกิดวันเสาร์พุธเป็นดาวมนตรี วันอายุเดชศรีมูละสหมนตรีอังคารเป็นดาวมนตรีนะครับขาดที่พึ่งไรที่พึ่งนะครับส่วนอาทิตย์จะพุธเป็นดาวกาลีไม่ส่งผลกับดวงชะตาของท่านถือว่าท่านที่เกิดในวันเสาร์ก็เป็นวันหนึ่งที่มีความโชคดีอยู่ในรอบเดือนมกราคมครับวันต่อไปครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพฤหัสบดีครับพฤหัสเป็นบริวารครับบริวารโคจรสถิตตกเรือนกัมมะครับบริวารให้คุณให้โชคให้ลาภเรื่องหน้าที่การงานมั่นคงดีครับวันอายุสุขภาพแข็งแรงดีครับไม่มีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนครับ วันอายุเดชสุดดาวเดช สุขคือเดชนะสุขคือเดชตกเรือนสุภะนะครับตกเรือนสุภะถือว่าเดชเดินดีนะครับไม่เสียหายครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีอังคารจันทร์อาทิตย์คือสีสีส่งเสริมความเจริญความโชคดีครับในรอบเดือนมกราคมครับ บริวารอายุเดชสีมูละดาวมูละไม่มีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางครับอุตสาหะในที่การงาน หน้าที่การงานครับอังคารเป็นหน้าที่การงานอุตสาหะวิริยะไม่สู้จะดีรอบเดือนมกราคมครับ บริวารอายุเดชสีราสหมนตรีครับส่วนพุธคือดาวมนตรีตกมรณะเช่นเดียวครับ มนตกมนตรีตกมรณะขาดผู้ประทำคำจนที่เหลือก็กุลครับส่วนดาวกระยีเสาเป็นกาลีตกเรือนสุภะในช่วงนี้ครับการที่อยู่ที่ใส่ก็ลุ่มรุนร้อนพอสมควรครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับวันอายุเดชเพราะว่าอายุดีนะครับไม่มีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับวันเสีย บริวารตกเดือนกัมมะครับบริวารให้คุณให้โชคให้ลาภดีครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชสุขคือเดชก็ถือว่าเดินดีนะครับสีมูละอุตสาหะมนตรีนะครับอุตสาหะวิริยะความขยันหมั่นเพียรไม่ค่อยต่อเนื่องครับในรอบเดือนมกราคมครับ มนตรีพุทธดาวมนตรีต้องพึ่งพาอาศัยตนเองมากกว่าถึงจะประสบความสำเร็จความโชคดีครับนี่คือท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีรอบเดือนมกราคมครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันราหูพุธกลางคืนครับในรอบเดือนมกราคม 2565 ครับพุธเป็นบริวารครับบริวารโคจรทับลัคนาเกิด ราหูทับลัคนาเกิดถือว่าช่วงนี้พลังของอำนาจของราหูเดินดีครับไม่มีปัญหาเรื่องต่างๆครับปัญหาไม่มีครับวันอายุสุขภาพแข็งแรงดีครับไม่มีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนครับวันอายุเดชสนดาวเดชครับอาทิตย์คือเดชตกเรือนสุภะเดชเดินดีครับไม่เสียทรัพย์เสียเงินเสียทองครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสี จันทร์คือสีส่งเสริมความโชคดีเรื่องของการเงินการทองในรอบเดือนมกราคมดีส่งผลดีครับ วันอายุเดชสีมูละนะครับดาวมูละมีเกณฑ์โยกย้ายเดินทางครับเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่ที่ใส่เกณฑ์โยกย้ายที่การงานเกณฑ์โยกย้ายการเดินทางบ่อยนะครับในรอบเดือนมกราคมครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีนะครับ ยามนตรีถือว่าเดินดีครับมีผู้ทำค้ำจุนที่เหลือก็กุศลพอสมควรนะครับส่วนดาวกาลี พฤหัสเป็นดาวกาลีตกเรือนกัมมะนะครับเป็นดาวกาลีตกเรือนว่าหน้าที่การงานไม่สู้จะดีครับมีเกณฑ์ย้ายหน้าที่การงานครับในรอบเดือนมกราคมนะครับนี่คือท่านที่เกิดใน วันพุธกลางคืนครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันศุกร์ครับศุกร์เป็นบริวารครับตกเรือนของสุภะบริวารเดินดีครับไม่เสียทรัพย์เสียเงินเสียทองครับวันอายุสุขภาพก็แข็งแรงดีครับ ไม่มีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บครับวันอายุเดชสุนดาวเดชครับจันทร์คือเดชเดชเดินดีครับเดชเดินดีครับเดชไม่เสียครับวันอายุเดชสีสุนดาวสีครับอังคารคือสีตก มรณะสีไม่ค่อยดีครับเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองอย่างเดียวครับในช่วงนี้ครับวันอายุเดชสีมูละนะครับดาวพุธคือดาวมูละตกมรณะเกณฑ์โยกย้ายเดินทางครับย้ายที่อยู่ที่อาศัยย้ายในที่การงานครับในรอบเดือนมกราคมนะครับ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะในที่การงานนะครับในที่การงานยังมั่นคงดีครับอุตสาหะมนตรีนะครับมนตรี พฤหัสเป็นดาวมนตรีตกเรือนของ กรรมะยังมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลเรื่องที่การงานอยู่นะครับส่วนดาวกาลีนีครับราหูเป็นดาวกาลีทับลัคนาเกิดนะครับไม่สู้จะดีครับควรระมัดระวังพอสมควรนะครับเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองสุขภาพมีปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ราศีพฤษภในรอบเดือนมกราคมครับถ้าดาวราหูโคจรย้ายวันที่30มีนาเป็นต้นไปครับมีนาของท่านใน65เป็นต้นไปก็จะส่งผลให้ดวงชะตาค่อยๆปรับเปลี่ยนทิศทางดีขึ้นครับนี่เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีพฤษภในรอบเดือนมกราคม 2565 ผมก็ได้วิเคราะห์วิจารณ์ดวงดาวที่ส่งผลกับลัคนาเกิดของท่านที่เกิดราศีพฤษภในแต่ละวันครับในตั้งแต่ที่เกิดในวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธกลางคืนเสาร์ราพฤหัสราหูและวันศุกร์ครับเป็นเช่นไรผมวิเคราะห์วิจารณ์ให้เป็นแนวทางทัศนะความรู้เรื่องดวงชะตาชีวิตในรอบเดือนมกราคมให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับชอบแนวทางการวิเคราะห์ดวงดาวชะตาชีวิตในรอบในแต่ละเดือนประจำราศีก็ฝากกดติดตามครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการวิเคราะห์ดวงดาวชะตาชีวิตให้ท่านได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับส่วนเลขเด่นตามดวงครับเลขเด่นตามดวงในงวดประจำวันที่17มกราคมครับดวงดาวที่โคจรสัมพันธ์ทับลัคนาเกิดของท่าน คือเลขดาวราหูและดาวเกตครับดาวราหูจะมีอิทธิพลมากและดาวเกตจะมีอิทธิพลมากก็นะครับถ้าดาวราหูเกาะกลุ่มกันอยู่ในดาวเกตดูเลขเด่นตามดวงคนที่พี่จะเป็น 8998 ครับ 998 นะครับอีกตัวนึงครับนี่คือเลขเด่นตามดวงสำหรับสมาชิก ท่านผู้ชมที่เกิดราศีพฤษภในรอบเดือนมกราคมนะครับขอให้สมาชิกมาตามดวงทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในช่วงปี 2565 สภาวะของโรคระบาดโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ยัง ส่งผล ขยายกว้างอยู่นะครับติดเชื้อกันมากอยู่ช่วงนี้นะครับให้สมาชิกทุกท่านครับควรระมัดระวังตนเองครับ เดินทางไปไหนอย่างปลอดภัยก็ควรที่จะสวมใส่แมสเดินทางนะครับและมีเจลแอลกอฮอล์เตรียมไว้เพื่อที่จะชำระล้าง มือล้างแขนล้างหน้าต่างๆของตัวท่านให้สะอาดนะครับปราศจากเชื้อโรคครับ จะได้มีสุขภาพแข็งแรงดีครับขอให้สมาชิกมาตามดวงทุกคนทุกท่านนะครับโชคดีทุกคนนะครับ มีความโชคดีประกอบอาชีพทำธุรกิจหน้าที่การงานสิ่งใดก็ตามให้ประสบความสำเร็จความโชคดีเจริญรุ่งเรืองนะครับประสบความสำเร็จเงินทองไหลมาเทมาทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ